มึงทำอะไรอยู่เนี่ย กูไม่เห็นจะเสร็จสักทีเลย
ทำไกปืน ปืนยิงปลารู้จักไหม
ปืนเหี้ยอะไร กูเห็นทำตั้งนานแล้ว ไม่เสร็จสักที
ก็มันไม่เสร็จ มึงจะทำไง กูก็ทำทั้งวัน
แล้วมันจะได้อะไรล่ะ
ก็ได้รู้ไง มึงรู้จักไหม มึงรู้จักไหม ได้เรียนรู้ไง ได้เรียนรู้ ได้ฝึก มึงเข้าใจคำว่าฝึกไหม
ฝึกเหี้ยอะไร แก่จะตายห่าแล้ว มึงจะมาฝึกเหี้ยอะไร มึงทำแบบนี้แล้วจะได้อะไรเนี่ย
ก็ทำเสร็จก็ได้ตังค์ไง
มึงทำกระบอกหนึ่งกี่วันเนี่ย
สามอาทิตย์ มึงมีปัญหาอะไรไหม ฮะ กูทำสามอาทิตย์ มึงจะมาวุ่นวายอะไรกูเนี่ย
กูไม่อยากเสือกกับมึงหรอก แต่กูอยากจะรู้ว่ามึงจะเอาอะไรแดก
กินไข่อะ ไข่ทอดอ่ะ มึงเคยกินไหม ไข่ทอดอ่ะ
มึงจะแดกไข่ทุกวันหรือไง
ผักไง ผักที่ปลูกไว้อ่ะ กระถงกระถินอะไรก็กินเข้าไปเถอะ
ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องใช้ตังค์ไง
มึง
มึงขายเท่าไหร่เนี่ย
ก็สามพันกว่าบาทไง
มึงทำสามอาทิตย์ สามพันกว่าบาท มึงทำสามอาทิตย์ ไอ้เหี้ย มันจะพอแดกนะ
มึงก็คิดเอาเอง มึงก็รู้ว่าพอแดกหรือไม่พอแดก มึงจะมาถามกูทำไม
ทำไมมึงไม่จ้างลูกน้องมาช่วยวะ
จ้างลูกน้องมาทำแล้วกูจะได้เหี้ยอะไร กูอยากเรียนรู้ กูอยากได้ความรู้ มันเป็นอาชีพของกู มันเป็นจินตนาการของกู มันเป็นสิ่งที่กูชอบ ถ้ากูเอาไปให้ลูกน้องทำ กูก็ได้ตังค์ และประสบการณ์และความรู้และความชำนาญกูจะได้จากไหน มึงเข้าใจไหมเนี่ย มึงถามกูเนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ย ฮะ
เข้าใจเหี้ยอะไร ทำไมมึงไม่เอาตังก่อนวะ ความรู้ค่อยเรียนรู้ทีหลังก็ได้
ก็เพราะว่ามึงคิดงี้ไง มึงถึงไม่เจริญ สัตว์ มึงคิดว่าเงินมันแดกได้ไง
แดกได้ไม่ได้ กูก็เอาตังก่อนละ ทำไมมึงไม่ขายแพงแพงกว่านี้ล่ะ
ขายแพงกว่านี้ใครก็จะมาซื้อ เป็นมึงมึงซื้อไหมล่ะ ถ้ามึงซื้อเดี๋ยวกูขายให้มึงก็ได้ เดี๋ยวกูทำเสร็จแล้วกูขายให้มึงก็ได้
ขายเหี้ยอะไร กูจะเอาไปทำไมล่ะ
อ้าวเหี้ยมึงก็เอาไปยิงปลาไง ยิงปลายิงนกยิงหนูเหี้ยอะไรก็ได้
กูจะยิงมันทำไมอ่ะ กูก็เอาตังค์ไปซื้อกินไม่ดีกว่าเหรอ ยิงดีไม่ดีแม่งยิงเข้าตัวเองอีก สู้กูเอาตังค์ไปซื้อกินไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ยากไม่เหนื่อย สบาย กว่าเยอะละ
เออเรื่องกู กูจะทำเหี้ยอะไรก็เรื่องกู ก็กูชอบของกูแบบนี้
แล้วเมื่อไหร่มึงจะเสร็จเนี่ยกูเห็นมึงทำตั้งนานแล้ว ถูถูไถๆอยู่นั่นแหละ มึงจะทำไปเอาถ้วยหรือไง
กูจะทำให้มันเกิดลวดลายมึงเข้าใจไหมไกกูอ่ะไกปืนกูมันต้องมีลวดลายหน่อย มันต้องเฟี้ยวมันต้องเฟี้ยวมึงเข้าใจไหมมันต้องเฟี้ยว มึงรู้จักคำว่าเฟี้ยวไหม
เฟี้ยวพ่อมึงไง เอาแค่ยิงโดนยิงได้ก็พอละ ไม่มีใครเขาอยากได้ของมึงแบบเฟี้ยวเฟี้ยวหรอก เขาซื้อไปเขาก็เอาไปยิงปลาแดกก็เท่านั้นเอง
ช่างแม่งอะไรอ่ะ มันจะเอาไปยิงปลายิงควายที่ไหนก็เรื่องมัน ขอให้แม่งชอบแล้วกัน ขอแค่มันชอบแล้วกันมึงเข้าใจไหมขอแค่มันชอบมันชอบมันจะเอาไปยิงเหี้ยอะไรก็เรื่องของมันดิ มึงจะเป็นธุระอะไรอ่ะ กูกูทำปืนยิงปลามึงจะให้ไปยิงอะไร ปืนยิงป่าปืนยิงหนู มันเป็นปืนหาอาหาร มึงไม่เข้าใจไงกูทำปืนเพื่อที่จะหาอาหาร
แล้วมึงจะประดิษฐ์ประดอยไปทำเหี้ยอะไร ฮะ มึงไปซื้อเขาสำเร็จมาใส่ไม่ดีกว่าเหรอ เร็วกว่า ดีกว่าด้วย
ก็กูบอกมึงแล้วไงเหี้ย กูอยากฝึกทำกูอยากจะเรียนรู้กูอยากจะชำนาญ กูสนุกของกูอ่ะกูทำกูก็ได้ แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เป็นเหี้ยอะไรหรอกกูเห็นมึงทำอยู่ตั้งนานและไม่ไปไหนสักที กูก็เลยสงสัยว่ามึงจะทำไปทำเหี้ยทำไม
กูไม่ได้ทำเหี้ย กูทำไกปืนยิงปลามึงเข้าใจไหมไกปืนยิงปลา ไกปืนยิงปลาที่มันวิเศษที่สุดอ่ะมึงเข้าใจไหม มันไม่มีในท้องตลาดมึงรู้จักไหม
มันก็เหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละ
มึงไม่เข้าใจศิลปะ มึงเข้าใจไหมศิลปะ มันอารมณ์อ่ะอารมณ์อ่ะ ความ artist อ่ะมึงเข้าใจไหม artist อ่ะ ศิลปินอ่ะจินตนาการอ่ะความรู้สึกอ่ะมึงเข้าใจไหม กูกำลังถ่ายทอดความรู้สึกอยู่มึงมาเสือกเหี้ยอะไรด้วยเนี่ย มึงจะไปทำอะไรก็ไป
กูชักหิวข้าวแล้วนะเซ ไปหาอะไรให้กูแดกหน่อยสิ
ไอ้เหี้ยมึงหิวแล้วกูไม่หิวไง กูก็หิวเหมือนมึงนี่แหละ เอออีกนิดนึง เดี๋ยวกูไปหาอะไรกินเองอ่ะไม่ต้องมาเสือกกับกูหรอก มึงจะไปไหนก็ไป กูจะทำงานกู งานศิลปะมึงเข้าใจไหม กูจะทำงานศิลปะ กูจะใส่อารมณ์กูจะใส่ความรู้สึก กูจะประดิษฐ์ประดอย กูจะขัด กูจะถู มึงเข้าใจไหม มึงไม่เข้าใจมึงก็ไปเลยจะไปไหนก็ไป เงินกูทำไมกูจะไม่อยากได้ ไอ้เหี้ยแล้วมันหาง่ายๆง่ายเงินอ่ะหึ มึงคิดว่ามึงไปขอเขาแล้วเขาจะให้มึงไง มึงคิดว่ามึงทำเหี้ยๆทำปืนเหี้ยๆไปแล้วเขาจะให้เงินมึงไง หึ คนสมัยนี้มันไม่โง่นะ มึงเข้าใจไหมว่ามันเลือกเป็นนะเว้ย
ตามใจมึง แต่กูว่ามึงไปหาคนช่วยจะดีกว่าไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมว่าค่าแรงวันเท่าไหร่ ทำงานเก้าชั่วโมง มันจะได้อะไร มึงลองคิดดูดิกูทำคนเดียวปืนกระบอกมึงทำสามอาทิตย์ แล้วมึงคิดว่าคนงานมันจะทำกี่อาทิตย์ ไหนมึงจะต้องมาฝึกมันอีก แล้วมึงจะสนุกตรงไหนอ่ะมึงจะเพลินตรงไหนอ่ะ มึงจะสร้างสรรค์ตรงไหนอ่ะมึงเข้าใจไหมสร้างสรรค์นะสร้างสรรค์นะถ้าลูกน้องสร้างสรรค์มันก็เป็นงานของมันนี่ มึงสร้างสรรค์มันก็เป็นงานของมึงถูกไหมกูพูดถูกไหม กูกำลังสร้างสรรค์นะมึงเข้าใจสร้างสรรค์งาน งานศิลปะมึงเข้าใจไหม มันเป็นสิ่งประดิษฐ์อ่ะ ดีไม่ดีมันก็คืองานของกูมันเป็นฝีมือกูอ่ะ กูทำอ่ะกูตั้งใจทำมึงเข้าใจไหมกูตั้งใจทำ ไม่ใช่ว่ากูไม่อยากได้ตังค์กูอยากได้ แต่กูก็อยากทำด้วยฝีมือตัวกูเองเหมือนกัน งี้กูไปซื้อเข้ามาแล้วก็มาขายต่อไม่ดีกว่า กินเปอร์เซ็นต์หักหัวคิว มาเซ็นชื่อหน่อย กูได้ตังค์แล้ว ไอ้เหี้ยห้าสิบแล้วมึงจะ อะไรมากมาย แกจะเข้าโรงแล้วมึงจะมาอะไรมากมาย ทำมาทั้งชีวิตแล้ว ไม่เบื่อไง ทำเงินน่ะ มึงทำเงินมาทั้งชีวิตแล้วมึงไม่เหนื่อยไง ทำในสิ่งที่มึงชอบมั่ง มึงเข้าใจไหม ความอิสระ อิสระทางด้านความคิดน่ะ มึงคิดว่ามันทำง่ายๆเหรอปืน มึงคิดว่าทำวันเดียวเสร็จไง มึงคิดว่ามันไม่ต้องซื้อไงสแตนเลสเนี่ยต้นทุนเนี่ยมึงไม่ต้องซื้อไง อุปกรณ์เนี่ย เครื่องมือเนี่ยมึงคิดว่ามึงไม่ต้องซื้อไง มึงเอาแต่จ้าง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 คนอื่นมาทำ มึงรู้ไหมว่าต้นทุนเท่าไหร่ มึงเคยเข้าใจอะไรมั้งไหมฮะ กูถามหน่อยมึงเคยเข้าใจอะไรมั้งไหม
ทำไมคนอื่นเขายังขายได้นะ ฮะ ถ้ากูเข้าใจแล้วกูจะมาถามมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เพราะว่ามึงมันโง่ไง ไม่ยอมทำความเข้าใจอะไรเลย
ใช่สิ กูมันโง่ ถ้ากูฉลาดกูจะมาถามมึงทำเหี้ยไหม แล้วเมื่อไหร่มึงจะหยุดไปกินข้าวแล้วเนี่ย กูหิวข้าวแล้วนะ
สัตว์มึงอย่ามากวนใจกูได้ไหมกูจะทำงาน กำลังได้อารมณ์มึงอย่ามาหิวเหรอเหี้ยอะไรตอนนี้ กูกำลังได้ฟิลเลยเห็นไหม เนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ย มันได้ความรู้สึกไหมมันได้อารมณ์ไหมเนี่ยฮะ มึงดูความอ่อนช้อยของมันดิเห็นไหมเห็นไหม มึงคิดว่ามันมีกี่คนที่มันทำแบบนี้ได้ฮะ มึงคิดว่ามีกี่คนที่มึงมันจะพยายามนั่งทำแบบเนี้ยมึงคิดอ่ะ หนึ่งในล้านมึงเข้าใจไหมกูคือหนึ่งในล้านที่มันนั่งประดิษฐ์ประดอยทำเงี้ย มึงเข้าใจไหมคำว่าสร้างสรรค์สร้างสรรค์ผลงานอ่ะ กูไม่ใช่ลูกช่างก๊อปนะเว้ย ถึงแม้ว่ากูจะก๊อปเป็น แต่กูก็ ก๊อปเพื่อเรียนรู้มึงเข้าใจไหมก๊อปเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาก๊อป ก๊อปแล้วขายก๊อปแล้วขายทำไมกูจะทำไม่ได้ กูเรียนศิลปะมาแล้วเว้ย กูต้องสร้างสรรค์ดิ มึงเข้าใจไหม มึงทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้น มึงต้องใช้ใช้สมองสิใช้สมองคิด ทำให้มันดีมันก็จะดีมึงเข้าใจไหม ถ้ามึงทำไม่ดีมันก็ไม่ดี มึงชอบเหรอ ทำชุ่ยๆมึงชอบเหรอ ทำทรงๆอ่ะมึงชอบเหรอ
แล้วแต่มึงละกัน ก็กูหิวข้าวอ่ะ
เออกูก็หิวข้าวสัตว์ มากินข้าวต่อ อ้าวยังไม่กลับอีกเหรอกูนึกว่ามึงกลับไปแล้ว มึงจะอยู่รออะไรไม่กลับบ้านกลับช่อง
กลับเหี้ยอะไรอ่ะ รถกูน้ำมันหมด
น้ำมันหมดก็ไปเติม จะไปยากหานะ
ตังค์ไม่มีเติมน้ำมันล่ะ
เฮ้ยแล้วมึงขับมาได้ไงไม่มีตังค์
กูขับมาเรื่อยๆอ่ะ เมื่อวานกูไปช่างศิลป์มา มึงรู้ไหมว่ากูได้ข่าวอะไรมา
ข่าวอะไรวะ ข่าวอะไรมึง
มึงรู้ไหมว่าเพื่อนเราอะ ตายห่าไปอีกคนละ
เป็นอะไรตายใครวะ
ก็ไอหัวโตไง มึงจำไอหัวโตได้ไหม
ตกลงมันเป็นอะไรตาย
กูไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรตายแต่กูรู้ว่ามันเพิ่งตายไป เมื่อเดือนที่แล้ว ป้าอ๋อยก็เพิ่งตายไป แม่งตายกันหมดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่ตายสักทีวะ
ตายเหี้ยอะไรอ่ะ
ตอนแรกกูนึกว่ามึงตายห่าไปแล้ว เป็นไงมาไงเนี่ย
ก็กูมาเยี่ยมมึงไง
เออขอบใจว่ะ กูจะทำงาน เหี้ยกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวกูจะเดินไปส่ง รถจอดทิ้งแม่งไว้นี่แหละ เหี้ย ไปไปไป